สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ประจำวันของคุณก็คือใบนี้ค่ะ ไพ่พระจันทร์เต็มดวงในราศีมังกร กับ keyword ลองมองความเป็นจริงค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะกำลังมีเรื่องสำคัญที่คุณกังวลอยู่อย่างมากเลยนะคะ กังวลจนอาจจะทำให้บางคนอาจจะนอนไม่หลับนะคะ วิตกกังวลมากเป็นพิเศษในช่วงกลางคืน บางท่านนะคะ อาจจะเผชิญกับปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาที่คุณกำลังรอคำตอบ หรือแม้แต่การฟ้องร้องทางกฎหมายเองก็ตามนะคะ เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเครียดอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มว่าเรื่องต่างๆจะสามารถคลี่คลายลงได้นะคะ ปัญหาต่างๆจะจบลงได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักนะคะ และต้องอาศัยการพิจารณาทบทวนถึงความเป็นไปได้ตามข้อเท็จจริงด้วย ดังนั้นในวันนี้นะคะ ไพ่จึงแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสังเกตความกลัวอย่างตรงไปตรงมาค่ะ สังเกตความกดดันที่อยู่ภายในใจ และสังเกตความต้องการความสมบูรณ์แบบอย่างไม่ตัดสินทั้งตัวเองและผู้อื่นนะคะ ในตอนเย็นหรือก่อนนอนเพื่อนๆสามารถหามุมสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว แล้วลองถามตัวเองอีกครั้งก็ได้นะคะว่ามีเรื่องอะไรที่เรายังหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้าอยู่หรือเปล่า หากมีนะคะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยรับรู้มันอย่างที่เป็น โดยไม่ตัดสินตัวเองนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากติดต่อเข้ามาเพื่อปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดเข้ามาได้ที่ ไลน์ at luminaryrealm นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้ที่ช่อง luminaryrealm นะคะ แล้วเราจะมีคลิปประจำเดือนของราศีต่างๆ ให้ได้รับชมกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ